สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พาเบิ่งความวุ่นวายหลังเวทีนะคะ ยืนถ่าหยังจ้า
ถ่าก๋วยเตี๋ยวครับผม
พู้นน่ะ ปื๊ด มีแต่ลูกค้าก๋วยเตี๋ยวด้วยนี่ ป๊อกป๊อกบุกหลังเวที เออ
สั่งอะไรไป เล็กเย็น
นี่พ่อค้านะคะ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวตั้งถ้วยนึง เกี่ยวข้าวตากแดด
มันสิคู่กันบ่ล่ะพ่อค้า สิบ่เบิดก่อนซะติ
ครับผม มื้อแลงผมสิเดินทางอยู่ครับ
คนคือหุ่มคักแน่แท้พุ้นน่ะ ป๊าด
สองไห้
เออ
ผมสิเดินทางไปอันเลือกตั้ง อบต. ครับ
โอ้ ติแสดงว่าหยุดตัวฉัน
หยุดสองมื้อครับ
ตาย ตาย บ่ได้
ร้านเปิดอยู่ครับ อยู่ร้านเปิดอยู่
บ่ มื้อวันที่ 28 29 30 หยุด 27 28 บ่
พร้อมสแกนแล้วค่ะ
29 ก็มาขายพี่เด้อ เอา พระเอกเต้ถ่าหยัง
ครับผม จ้า โอ้ ถ่าก๋วยเตี๋ยว
ถ่าโดนไป
ถ่าโดนเติบแล้ว
โอ้ย เพิ่นขายดีจังซี่ล่ะ
เพิ่นขายดีเนาะ
เออ
รู้จักหม่องขายแล้วเจ้าบัดนี้ เลิศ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  มีเบิดราคา เย็นตาฟอกตาโฟ เย็นตาโฟ ต้มยำ นั่นนู่นนี่มีเบิดนะคะ
ขอมุก มุกค่ะ
โอ้ย ถ้าเขามาขายจังสิ สิมีผู้มาซื้อบ่เนาะ
เป็นอาชีพเดียวที่
เอาเต้นท่า เต้นท่า ฮะ
เป็นอาชีพเดียวที่ทำลวกๆ แล้วประสบผลสำเร็จ
เอาล่ะ
ลวกก๋วยเตี๋ยว
เฮ็ดเพราะลวกๆ นี่แม่นบ่ อ่ะ หยุด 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 คือโจกกันจ้า
ผมกำลังแลกเงินมาเห็นมาไล่อยู่
เอาบ่ โอ้ ผู้น่ะปื๊ด
มาไล่พงครับ
สะอื้นสะอ่อนมาไล่เนาะ โอ้ย หลังเวที เออ
มาไล่ดอกแก้ว
มาไล่ดอก
มาหาจับไปพง
จะได้จักไปแลกได้แบงค์ใหม่ๆ จังสิเนาะ
เป็นพนักงานธนาคารไง
บ่
แลกจะไปของเก่า
เออ มันกระเทยไปแลกนะ
อันนี้
มีแต่ใบยับยับ
ลำเพลินนี่ครับ
จนว่าได้มาซักมารีดออกมาจังเรียบ
จนว่าดำ
เออ จนว่าดำว่าแหล่เบิด
ใส่ซองมันก็ยังดำอยู่
แม่นใส่ซองไปบ่ได้ความดำกับบ่ม่วงบ่บิด
พี่น้องครับ
เออ
ได้ใบก็มีแห้งดอกว่าไม่ของเจ้าของ
เอามันอยู่บัญชีหนึ่งไหม
พุ่นน่ะ
เลื่อนเลื่อนเนี่ยเป็นแสนฟังเด้อ
ของเกมบอล ของเกมบอล
ปื๊ด
ของเจ้าน่ะ แม่เจ้าโอนมา
ให้ผมมีบ่ เอาอีหลีเด้อพี่น้องครับ เกมบอลเอาให้ผมแล้ว
ว่ามันโอนแล้วเอาโลด
ชาตินี้
มันโอนแล้วเอาโลด
ชาตินี้แจ๊กกี้สิมีวาสนาคือเพิ่นบ่เนาะ
ชาตินี้สิมีวาสนาบ่เนาะพงเอ้ย
เบิ่งเอ้ย ให้เบิ่งนำแน่
เอาเบิ่ง
มึงสิไปศัลยกรรม
มึงจะไปศัลยกรรมเอาไป
ของใครเนี่ย
ของเกมบอล
เออ พอสิถือไว้เด้อล่ะ
เอาถือไว้จะได้เขาเซ็นมาไล่มื้อแลง
เอาพอสิเอาอันไปในกระเป๋า ย่านมันเสีย ย่านคนลัก
บ้า
ย่านคนลักสิเก็บรักษาไว้ เอาหมดเลยก็ได้
เจ้าบ่สมเงินหรอกว่ะ
ป้าดพง
เขาต้องเลือกอันนี้อย่างมา
เจ้าบ่สมเงินใหม่ดอก
ต้องเลือกอีหยังก่อน มันเป็นสองเทื่อแล้วเด้ ไม่ เราเลือกพร้อมเพย์แล้ว มันต้องเลือกอีหยัง
เอา คือสิมาใกล้เขาคักแท้ยายหวึ่ง
เห็นเงินแล้วลูเขา
เลือกบัญชีเงินสด
เห็นเงินแล้วลูเขาลูเขามาหาเขาโลด
ให้เห็นมาบ่เด้
เห็นมาว่าแล่นหนี
สวรรค์วาสนาเพิ่น
เอามันบ่แม่นพระเอก
เอาก็บ่ได้ใส่สุดเพชร
บ่ได้ใส่สุดเพชรคือเขา
มันเป็นสองเทื่อของบอล
ก็บ่ได้คือเขาหั่นล่ะ
ใส่สุดเพชรเสียงจางๆหน้าตาเก๋ไล่ก็ได้เงิน
โอ้ยจักผู้ดีมอง
ไม่ก็บ่ได้ถือ
ฮะ
ทำไมก็บ่ได้
ไม่ก็บ่ได้บาย
เนาะ
ไม่ก็บ่ได้ใบธรรมดาก็ยังได้
บ่ฮู้ว่าได้ค่าหยังกันเด้
เออได้ค่าอีหยังได้ย้ำน้ำหยังซั่นเด้
ได้น้ำหยังได้ค่าหยัง
ได้น้ำรอน้ำนิสัยดี
เออแม่นี่แหละเขารอนิสัยดีแต่ว่าเบิ่งนิสัยบ่ดี
แมนอยู่
เออ แม่น
ตัวเฮาได้น้ำนิสัยดีเฮานิสัยบ่ดีแต่เฮาจังบ่ได้
เออเออ
เนาะ
ก็สิแม่นน่ะตัวเนาะ
หนีเอาหนีเอาหนีอย่ามาเอาไว้นี่
เออ
อิจฉามา
แม่นอยู่ เออ พูดหาพูดกะแรก
อันนี้ไปเฮ็ดในเงี้ยนบ่ล่ะนี่
พูดของไอ้ปอน 300,000 พูด
ถ้า
ไปเอาหนีเอาหนีไปเฮ็ดผุนไป
พระเอกปอนกะแรกนับอยู่จัวจัว
มันลื่นนับเงินอยู่
แม่คือนั้นโอนมาแค่อีก 20,000 น่ะ
เอาปื๊ด แม่โอนมาอีก 20,000 น่ะ ยายหวึ่ง แม่จะโอนมาไป
ข่อยอิจฉาคนหน่อยเลยสิเป็นลม
แม่จะโอนมาไปยายหวึ่ง
โอ้ย
โอ้ยรุ่นนี้ยังมีแม่อยู่
แม่แดง แม่แดง
เออ
รุ่นนี้ยังมีแม่อยู่
นี่ดิ
มี แม่แดง
แม่แดงมาแล้ว 500
500
เออ
เอาลำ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 ให้แม่แดงฟัง
ลำลำ
แม่สุธิดา
ลำอวยพร ลำอวยพร
ลำอวยพรแม่แดงนะเร็ว
ก่อนเร็ว
สาธุเด้อผู้ขา ผู้ใดออนไลน์มาให้ผู้ขาเนี่ย ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ ให้สวยให้งาม ให้เจริญเจริญ ผู้ใดบ่โอนมาให้ผู้ขากันแล้วแต่สิเป็นไป
สา
นะคะ
นะคะ
เออ
จะแม่นบอกเป็นเนาะ
เออ ฝากพี่น้องกัน
เอาจอยเด้ จอยเด้
จอยไปใส่อีก
เอ้า
โอ้ย จอยก็ต้องส่งมาให้อยู่เด้อ
แต่เราโดนพุ่นล่ะ
ยายเบือง
จำได้อยู่
ฝากพี่น้องกดติดตามช่องยูทูบของข่อยแน่
จ้า พี่น้อง ฝากติดตามช่องยูทูบของแจ๊คกี้ผีบ่อยากแน่เด้อจ้า
เออ
ทำบุญทำทานนำกัน
เออ
ทานชาตินี้ก็สิได้ชาตินี้ล่ะ ชาติหน้าบ่ฮู้ว่าสิได้เกิดบ่เกิด
ถือว่าเป็นการทำบุญทำทาน
ถือว่าการทำบุญทำทาน ผู้ใดทำบุญทำทานก็ขอให้เจริญเจริญนะคะ นะคะ
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ย เว้าดี
เข้าใจเนาะ
เว้าดีให้เป็นตาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเถอะว่ามื้อนี้แหม
อันบ่เป็นหยัง เครื่องถ้วย ถ้วยถึงมีสามซ้อนก็ได้
<laughs>
ถ้วยตะเกียบหกคู่ก็ได้
เอาได้แล้วก็เอาไปนี้ไปเยี่ยมหม่องอื่นได้ ยังมาเยี่ยมหม่องนี้แล้วอิจฉาว่ะ
เจ้าเสียกว่า
นี่อันนี้บ่อิจฉาดอก นี่บ่อิจฉานี่
เป็นหยังคือบ่อิจฉา
นี่ นี่ มานอนนี่
เออ เออ เออ
ไอ้ข่อยคือเก่าตะเบิ่ง
อย่าบอกมา อย่าไปใกล้เขา
มันบ่ได้จักบาทเด้อบ่า
<laughs>
ได้พ่อพันไปของพ่อ
เออ
พ่อได้พ่อพัน
โอ้ กูเครียด
โอ้ โอ้ย คันแข้วเด้
2,000 นี่ล่ะ
เกมบอลเธอก็จังบ่กุยบ่เหม็นแน่เนาะ โอ้
พ่ออาบน้ำแล้ว
เจ้าบ่กุยดิพ่อ
เอาสิมากุยข่อย
พ่ออาบน้ำมาได้ล่ะ
บ่ เจ้าบ่กุย เจ้าบ่ย่านเขากุยเจ้า
พ่อนี่ไม่อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้ว
พ่อใช้โอโม่ได้ยัง
โอโม่เด้อพี่น้อง
สาหัวพ่อก็ใช้ซันไลต์พุ่นเด้
โอ้ ใส่ยี่ห้อดีเลย
แม่น
แปรงฟันเด้
แปรงฟันพ่อบ่มีแข้วพ่อก็ถอนออกหมดเลย
เกียร์เอา
อมเกียร์เนาะ
เกียร์ก็อมเอียบบ่ได้ บ่อยู่
ความน่ารักของพ่อกับลูกนะคะ ข้างหลังเวที เอาคลิปนี้ไว้นี่ซะก่อนพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยนะคะ
สำหรับของเกมบอลบ่ต้องโอนมาแล้วเด้อพี่น้อง มันพอแล้ว ขี้คร้านเก็บซอย
บ่พอดอก เอาคือเก่า
เกมบอล เกมบอลเก่าให้พ่อนำคือเก่า
เขาเคยให้อยู่ดี
ให้ผู้เดียว
โอ้ บ่เกินกาแฟกล่องเดียวดอกแน่
แม่น
ให้จักบาท
เทื่อละพัน
พันอีหลีติ
เอาแล้วก็ถามพ่อที่ล่ะ
เอาไปพงน้ำเพิ่นคือบ่ได้
เพิ่นสิให้เจ้าเฮ็ดหยัง
เจ้าบ่ได้ซื้อหวึ่งเนาะ
ให้พ่อดูแข้วได้นี่
แต่เขายังมีแข้วอยู่เนาะ เฮาบ่ได้แข้วร่อนเนาะ
แม่น มันตัวกับมีแข้วยังกัดต่อไป แหนต่อไปอยู่ กัดไปกัดไหลกัดปวดไปต่อไปอยู่
จำไว้ ไปถอนแข้วออกคือกันเหรอวะ
เรียกว่าถอนแข้ว